โรงพยาบาลลำปาง กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยศัลยกรรมออร์โธปิดิก วิดีทัศน์ เรื่อง การฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยหลังผ่าตัดกระดูกสะโพกหักในผู้สูงอายุ เป้าหมายของการฟื้นฟูสภาพในระยะนี้ เพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อน ได้แก่ แผลผ่าตัดติดเชื้อ ภาวะลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดดำ แผลกดทับ ติดเชื้อทางเดินหายใจ และติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ วันแรกหลังออกจากห้องผ่าตัด ข้อที่หนึ่ง กระตุ้นการฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลมเพื่อเพิ่มการขยายตัวของทรวงอกภายหลังการผ่าตัด ป้องกันภาวะปอดแฟบ ทำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ข้อ สอง กระตุ้นการกระดกข้อเท้า เพื่อป้องกันขาบวม ด้วยการกระดกข้อเท้าขึ้นนับ หนึ่งถึงสิบ และกระดกข้อเท้าลง นับ หนึ่งถึงสิบ นับเป็นหนึ่งครั้ง ควรทำอย่างน้อย สามสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งในหนึ่งวัน โดยสามารถแบ่งทำได้หลายรอบ ข้อ สาม กระตุ้นบริหารกล้ามเนื้อแขน ทำโดยการยกน้ำหนัก เช่น ยกขวดน้ำ แล้วชูขึ้นจนสุดแขนนับ หนึ่งถึงห้า แล้วค่อยๆ วางลงนับเป็นหนึ่งครั้ง ท่านี้จะช่วยให้แขนมีกำลังในการฝึกเดินด้วย walker หรือไม้ค้ำยันรักแร้ภายหลังผ่าตัด วันที่หนึ่งหลังผ่าตัด บริหารร่างกายเหมือนวันแรกหลังผ่าตัด ข้อ สี่ กระตุ้นการเกร็งกล้ามเนื้อ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเข่าและสะโพก โดยการเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณต้นขา ให้ออกแรงเกร็งเต็มที่นาน ห้าถึงหก วินาที แล้วพัก สอง วินาที ทำอย่างน้อยวันละ ห้า ครั้ง หรือออกแรงเกร็งเต็มที่นาน ห้าถึงสิบ วินาที แต่ไม่ควรเกิน สิบ วินาที เพราะในขณะที่เกร็งกล้ามเนื้อแต่ละครั้งจะทำให้การไหลเวียนโลหิตมาสู่กล้ามเนื้อน้อยลง กล้ามเนื้อจึงเกิดความเมื่อยล้าได้ จากนั้นกลับมาอยู่ในท่าพัก ประมาณ สามถึงห้า วินาทีแล้ว จึงเริ่มต้นทำซ้ำอีกจนครบการออกกำลังกายแบบการเกร็งกล้ามเนื้อ ต้องระวังในผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจ ข้อ ห้า ไขเตียงลุกนั่ง โดยค่อยๆปรับเตียงให้นั่งตรง หากทำได้แล้วให้ฝึกลุกนั่งห้อยขาข้างเตียง ข้อ หก ประคบเย็นรอบแผลเพื่อลดอาการปวด ประคบนาน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อย่างน้อยวันละสองครั้ง วันที่สอง หลังการผ่าตัด ข้อที่ หนึ่ง ออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ตามศักยภาพของผู้ป่วยแต่ละท่าน หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า เป็นการออกกำลังกายแบบ isometric exercise โดยเกร็งกล้ามเนื้อต้นขาทำท่าเหมือนจะเหยียดเข่าให้ตรง เพื่อให้ใต้เข่าติดที่นอนมากที่สุด โดยขณะทำให้เกร็งเข่าค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที ทำซ้ำ สิบ รอบทุกๆ สิบ นาที หรืออาจทำพร้อมกับกระดกข้อเท้าขึ้นด้วยก็ได้ให้ทำเท่าที่ทำได้ หนึ่งจุดสอง การบริหารกล้ามเนื้อสะโพก โดยการบีบก้นเข้าหากัน แล้วเกร็งอยู่กับที่ให้มีแรงต้านคงที่ โดยปราศจากการเคลื่อนไหวของข้อทำครั้งละ ห้าถึงสิบ ครั้ง ทุก สอง ชั่วโมง หนึ่งจุดสาม การบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน โดยเกร็งกล้ามเนื้อของช่องเชิงกรานเหมือนกับจะกลั้นปัสสาวะ ซึ่งสามารถทำได้วันละ ห้าสิบถึงสองร้อย ครั้ง หนึ่งจุดสี่ การบริหารท่ายกขายืดตรง โดยการยกขาเหยียดตรง กระชับกล้ามเนื้อต้นขาโดยการเหยียดขาตรง และยกขาสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ระหว่างที่เหยียดให้เกร็งไว้แล้วนับ หนึ่งถึงสิบ จึงปล่อยลง จากที่นอนยกค้างไว้ครั้งละ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วค่อยๆวางลง แล้วทำสลับกัน ข้างละ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง วันละหลายๆ ครั้ง โดยการออกกำลังกายทั้งหมดนี้ให้ทำเท่าที่ทำได้ สอง ลุกนั่งข้างเตียง ห้อยขาผ่าตัดลงข้างเตียง ใช้มือยันเตียง ดันตัวลุกนั่งบนเตียง ขยับขาข้างที่ไม่ได้ผ่าตัดลงข้างเตียง สาม ยืนและเดินด้วยไม้ค้ำยันสี่ขา Walker วันที่ สาม หลังการผ่าตัด ออกกำลังกายท่าเดียวกับวันที่ หนึ่ง และ สอง โดยเพิ่มการออกกำลังกายในท่านั่ง และเน้นให้เดินระยะทางที่เพิ่มมากขึ้น ลงน้ำหนักขาข้างที่ผ่าตัดให้มากขึ้น ตามศักยภาพของผู้ป่วยแต่ละท่าน หนึ่ง นั่งตรงพิงเก้าอี้ เหยียดเข่าขึ้น พร้อมกระดกข้อเท้าขึ้น ค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที ทำซ้ำข้างละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง สามถึงห้า รอบต่อวัน สอง ออกแรงที่ขา ทำท่าลุกขึ้นจากเก้าอี้ให้ก้นลอยเล็กน้อย แล้วค่อยๆค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วค่อยนั่งลง ทำซ้ำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง สามถึงห้า รอบต่อวัน สามารถจับ walker ขณะทำเพื่อทรงตัวได้ วันที่ สี่ หลังการผ่าตัด ออกกำลังกายท่าเดียวกับวันที่ สอง และ สาม โดยเพิ่มการออกกำลังกายในท่ายืน เพื่อเพิ่มการทรงตัวและป้องกันการหกล้ม ตามศักยภาพของผู้ป่วยแต่ละท่าน ออกกำลังกายในท่ายืน ยืนจับเก้าอี้ที่มั่นคง ยืนกางขาข้างที่ผ่าตัดออกด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง แต่ละท่าให้เกร็งกล้ามเนื้อสะโพกค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที แล้ววางลง ทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง วันละ สามถึงห้า รอบ